เปิดร้านทำเบาะค่ะ
ร้านเปิดมาแบบไม่ได้จดทะเบียนนะ
ก็มี statement แล้วก็ใบเสร็จค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับโตรถดีนะคะ ส่งมอบรถนะคะ วันนี้เป็น Toyota Yaris ตัว TRD ของเรานะคะ วันนี้นะคะเรามีเคสที่น่าสนใจยังไงนะคะ บอกเลยว่าเคสนี้นะ เป็นเคสที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นเคสที่ยากนะเพราะลูกค้านะคะ ไม่มีเอกสารอะไรเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ายากยังไงนะ วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่น้อยหน่านะคะสวัสดีค่ะนะคะ พี่น้อยหน่าคะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ พี่น้อยหน่าทำงานอาชีพอะไรคะ
เปิดร้านทำเบาะค่ะ
เปิดร้านทำเบาะรถยนต์ใช่ไหมคะ
เบาะรถยนต์เบาะรถมอเตอร์ไซค์พวกโซฟาค่ะ
อ๋อ เปิดมานานหรือยังคะ
เปิดมา4-5 ปีแล้วค่ะ
เปิดมา4-5 ปีนะ เอกสารที่ใช้มีอะไรบ้าง
ก็มี statement แล้วก็ใบเสร็จค่ะ
มีแค่ใบเสร็จนะคะ เอกสารแค่นี้เองนะ ไม่มีใบเสียภาษี
ค่ะ
ร้านเปิดมาแบบไม่ได้จดทะเบียนนะ เคสนี้นะคะ แถมซื้อคนเดียวด้วย
ใช่ค่ะ ก็มีบัตรเครดิตแต่ว่าบัตรรถไม่มีค่ะ
มีบัตรเครดิตนี้ ยังเปิดใช้อยู่ไหมคะ
เปิดใช้อยู่ค่ะ
อ๋อ นะคะ ลูกค้านะคะ อาชีพนะคะ ก็คือเปิดร้านทำเบาะนะคะ มีประวัตินะคะ แล้วก็เอกสารที่ใช้นะคะ ก็คือมีแค่ statement แล้วก็บิลใบเสร็จแค่นั้นเองนะคะ ใครนะคะที่สนใจอยากมีรถไว้ใช้นะคะ อาชีพแบบนี้หรืออาชีพคล้ายๆกันนะคะ ติดต่อโตรถดีเข้ามาเลยพี่ราตรีรู้จักกับเพจรถโตรถดีได้ไงคะ
มีลูกค้ามาบอกว่ารถที่นี่สวยก็เลยลองเข้าติดตามเพจมาสักระยะหนึ่งค่ะแล้วก็ตัดสินใจเข้ามาดูค่ะ
แล้วเป็นไงคะพอเจอรถ
ก็จองเลยวันแรกก็เข้ามาจองเลยค่ะ
สวยถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
ค่ะนะคะ ขอบคุณพี่น้อยหนามากนะคะ ที่มาใช้บริการกับโตรถดีนะคะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะใครอยากมีรถไว้ใช้นะคะ คุณภาพดีนะคะ รถแท้รถบ้านรถเดิมราคาถูกนะคะ นึกถึงโตรถดีค่ะ ถนนบายพาสค่ะเลี่ยงเมืองชลบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ